ตอนที่ 41 เขตห้ามล่า หมอกในป่าเริ่มหนาขึ้นราวกับม่านหนาแน่นที่บดบังแสงจากเบื้องบน แม้ยังคงเป็นเวลากลางวันแต่ความสว่างกลับเลือนรางอย่างประหลาด เสียงของแมลงป่าค่อยๆเงียบหาย เช่นเดียวกับเสียงลมที่เคยพัดผ่านระหว่างต้นไม้ก็หยุดนิ่ง ทุกอย่างเงียบงันเกินกว่าธรรมชาติจะเป็นไปได้ เรนกับริกก้าวเข้าสู่โซนตะวันตกของป่าดึกดำบรรพ์สถานที่ที่บันทึกเสียงเตือนถึงเศษเสี้ยวของผู้สร้าง แผนที่จากระบบยังคงไร้ข้อมูลเกี่ยวกับพื้นที่นี้ และเส้นทางก็เริ่มเลี้ยววกวนซับซ้อนราวกับมีใครจงใจออกแบบ ที่นี่ให้ความรู้สึกเหมือนกับอยู่ใต้เงาของบางสิ่ง ริกกระซิบเขากำด้ามขวานแน่นดวงตาเฝ้าระวัง เรนเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะหยิบหินสำรวจจากกระเป๋า ของที่ได้รับจากการล่ามอนสเตอร์ระดับอัศวินเมื่อนานมาแล้ว เขาขว้างมันออกไปเบื้องหน้า ทันใดนั้น ตู้ม แรงระเบิดเวทสีเทาดำปะทุขึ้นกลางอากาศ ราวกับสนามพลังงานบางอย่างถูกกระตุ้น หินระเบิดเป็นฝุ่นโดยไม่ตกพื้น แจ้งเตือนระบบเข้าสู่เขตห้ามล่า พื้นที่ต้องห้ามชั่วคราว คำเตือน การต่อสู้ในพื้นที่นี้มีความเสี่ยงต่อการกลายพันธุ์ขั้นสูงและการดึงดูดสิ่งมีชีวิตระดับลับ ผู้วิวัฒนาการระดับต่ำกว่าระดับอัศวินควรหลีกเลี่ยง เรนหรี่ตา กลายพันธุ์ขั้นสูงงั้นเหรอ พื้นที่นี้มันไม่เหมือนที่อื่นเลย ยังจะไปต่อไหม ริกถามด้วยน้ำเสียงเรียบ เรนหันไปมองเขายิ้มมุมปากเล็กน้อย ยิ่งระบบเตือนมากเท่าไรฉันก็ยิ่งอยากรู้ว่ามีอะไรซ่อนอยู่ ทั้งสองเดินต่ออย่างระมัดระวังพวกเขาเลือกใช้ทางลาดลอดโขดหินเพื่อลดโอกาสถูกมอนสเตอร์โจมตีโดยไม่ทันตั้งตัว และเตรียมตัวพร้อมต่อสู้ตลอดเวลา ไม่นานนักพวกเขาก็พบสิ่งมีชีวิตตัวแรกของเขตห้ามล่า มันคือ แมงมุมเหล็กเงา ขนาดเท่าม้าหนวดสั้นหนาแน่นเป็นโลหะขัดเงา สายตาสีเงินหกดวงจับจ้องพวกเขาทันทีที่เห็น แจ้งเตือนระบบ ตรวจพบ แมงมุมเหล็กเงา ระดับอัศวินกลายพันธุ์ขั้นต้น สถานะ อัตราการต้านทานเวท 90% การโจมตีระยะไกลระดับสูง drop item คริสตัลระดับอัศวิน กลายพันธุ์ใยแมงมุมโลหะ นี่มัน เรนก้าวถอยโดยอัตโนมัติ มันไม่ใช่แค่ระดับอัศวินทั่วไป มันกลายพันธุ์ไปแล้ว แมงมุมพุ่งใส่พวกเขาด้วยความเร็วเหนือจินตนาการ เขี้ยวและขาราวใบมีดฟันลงจากทุกทิศทาง เรนใช้ก้าวเงาพลิ้วหลบไปด้านข้าง ขณะที่ริกกระแทกขวานอัดเต็มแรงเข้ากับขาหนึ่งของมันจนกระเด็น ทนทานชะมัด ริกสบถฉันรู้สึกเหมือนมันทำจากเหล็กกล้า เรนใช้โอกาสนั้นลอบเข้าไปด้านหลัง ฟาดดาบหมอกครามอย่างแรงใส่ข้อเชื่อมตรงจุดอ่อน แต่ถึงแม้จะฟันเข้าก็แทบไม่สร้างความเสียหายเท่าที่ควร ดาบหมอกครามสั่นสะท้านเล็กน้อย ทนทานเหลือเพียง 8% อีกไม่นานมันคงพังแน่ เรนกัดฟันก่อนจะตัดสินใจใช้ท่าพลิกสุดท้าย เขาดึงมีดเขี้ยวแมวเงาออกมาแล้วกระโดดขึ้นด้านหลังของแมงมุม ก่อนแทงลงอย่างแม่นยำตรงจุดที่ดาบเคยทำรอยไว้ เสียงระบบดังขึ้นในหัวพร้อมกลิ่นโลหะฉุนฉุน แจ้งเตือนระบบ สังหาร แมงมุมเหล็กเงา ระดับอัศวินกลายพันธุ์ขั้นต้น Item drop คริสตัลระดับอัศวิน กลายพันธุ์ X1 ใยแมงมุมโลหะ เรนถอนมีดออกช้าๆก่อนทรุดลงบนเข่าหนึ่งข้าง ใช้แรงไปเกินครึ่ง ริกเดินมาหา เกราะนายร้าวแล้ว เรนก้มดูดาบหมอกครามก็ร้าวชัดส่วนเกราะแมลงทับคริสตัลแดงมีรอยแยกตรงชายลำตัวเล็กน้อย เขาถอนหายใจ เราต้องหาอาวุธใหม่โดยเร็ว ทั้งสองพักเหนื่อยไม่นานก่อนจะเก็บของ drop ไว้ โดยเฉพาะคริสตัลระดับอัศวินกลายพันธุ์ที่มีสีเงินคล้ำวาวแปลกประหลาด มันแตกต่างจากคริสตัลที่เคยพบเห็นโดยสิ้นเชิง เรนมองมันด้วยสายตานิ่งสงบแต่ในใจเขากลับเต็มไปด้วยคำถาม บางที พวกเรากำลังจะได้รู้ความจริงเกี่ยวกับดินแดนวิวัฒนาการในแบบที่ไม่มีใครเคยรู้มาก่อน ตอนที่ 42 คำเตือนจากคริสตัลกลายพันธุ์ หลังการต่อสู้จบลงทั้งเรนและริกยังคงนั่งพักใต้เงาไม้สูงใหญ่ เสียงหายใจหนักๆของทั้งคู่เป็นเพียงสิ่งเดียวที่แทรกความเงียบสงัดของเขตห้ามล่า ร่างของแมงมุมเหล็กเงานอนแน่นิ่งอยู่ไม่ไกล ใยแมงมุมโลหะกระจายเต็มพื้นแข็ง บรรยากาศรอบตัวกลับสู่ความเงียบที่อึดอัดอีกครั้ง เรนยกคริสตัลสีเงินคล้ำขึ้นพิจารณา มันไม่เพียงแค่แปลกในสีสันแต่ยังสั่นไหวในมือเขาเบาๆ ราวกับมีบางสิ่งมีชีวิตอยู่ภายใน แจ้งเตือนระบบ ตรวจพบ คริสตัลวิวัฒนาการกลายพันธุ์ ระดับอัศวิน คำเตือน การบริโภคจะกระตุ้นวิวัฒนาการ แปรผัน ซึ่งยังไม่สามารถคาดการณ์ผลลัพธ์ได้ ผู้วิวัฒนาการระดับต่ำควรใช้ความระมัดระวังขั้นสูง เรนขมวดคิ้วทันที วิวัฒนาการแปรผันงั้นหรือ อย่ากินตอนนี้ ริกกล่าวเรียบเรียบเขานั่งพิงต้นไม้มองเพื่อนของตนอย่างจริงจัง ฉันไม่ไว้ใจสิ่งที่ระบบเตือนแบบนี้ มันอาจจะทำให้นายกลายเป็นอะไรก็ได้ แม้แต่สิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป เรนพยักหน้าช้าๆก่อนเก็บคริสตัลใส่กระเป๋าด้านในสุด เขาปิดมันสองชั้นด้วยผ้าหนังและกระดาษกันพลังงาน แค่พกไว้ก็พอยังไม่ถึงเวลาจะเสี่ยง เมื่อทั้งสองพักจนหายเหนื่อยพวกเขาก็ออกเดินต่อแม้จะยังอยู่ในเขตห้ามล่าแต่พวกเขาเลือกใช้เส้นทางที่ดูปลอดภัยที่สุด หลีกเลี่ยงพื้นที่หมอกหนาและจุดที่ตรวจพบแรงสั่นสะเทือนของพลังงานผิดปกติ ระหว่างเดินทางพวกเขาพบคราบขนาดใหญ่ของสิ่งมีชีวิตยักษ์ เกล็ดที่เปลี่ยนเป็นหิน ผิวหยาบแต่เต็มไปด้วยลวดลายเรืองแสงจางๆ นี่ไม่ใช่ซากของมอนสเตอร์ทั่วไป ริกกระซิบ บางทีอาจเป็นมอนสเตอร์ระดับข้ามชั้นที่เดินทางระหว่างชั้นในดินแดนวิวัฒนาการ เรนหยุดเดินมองคราบเหล่านั้นอย่างลึกซึ้ง หรือมันอาจจะถูกดึงดูดมาเพราะคริสตัลกลายพันธุ์ ขณะที่พวกเขาใกล้จะหลุดออกจากเขตห้ามล่า เสียงในหัวของเรนก็ดังขึ้นอีกครั้ง แจ้งเตือนระบบ ผู้วิวัฒนาการ เรน ระดับวิวัฒนาการ 1 คะแนนระดับต่ำ 10 ระดับกลาง 10 เลื่อนระดับชั้นได้ ระดับสูง 5.3 ถึง 10 ระดับอัศวิน 3.5 ถึง 10 ความแข็งแกร่ง 30.8 สกิล ไม่มี อุปกรณ์ ดาบหินดำเงามืด ระดับอัศวินกลายพันธุ์ ทนทาน 100% ผ้าคลุมเงาหิน ระดับอัศวิน ทนทาน 100% ชุดเกราะคริสตัลแดง ระดับสูง ทนทาน 67% ดาบหมอกคราม ระดับกลาง ทนทาน 6% มีดเขี้ยวแมวเงา ระดับต่ำ ทนทาน 54% กรงเล็บหมาป่าหมอก ระดับกลาง ทนทาน 100% พวกเขาตัดสินใจเลี่ยงการล่าในตอนนี้และเปลี่ยนเป้าหมายเป็นค้นหามอนสเตอร์ติดอาวุธ ซึ่งมักจะ drop อุปกรณ์ใหม่ที่แข็งแกร่งกว่า และไม่นานพวกเขาก็ได้ยินเสียงคำราม ไม่ใช่จากมอนสเตอร์ธรรมดาแต่มาจากชายร่างยักษ์ที่ยืนอยู่เบื้องหน้า ร่างของเขาสูงกว่า 3 เมตรกล้ามเนื้อเต็มไปด้วยลวดลายคล้ายกรอบกระดูก ดวงตาสีเหลืองเข้มจ้องมองตรงมา เขาถือขวานยักษ์ที่ด้านหนึ่งติดเปลวเพลิงสีน้ำเงิน ส่วนอีกด้านมีขอบน้ำแข็งเจือจาง แจ้งเตือนระบบ ตรวจพบ นักล่าทมิฬ ผู้วิวัฒนาการกลายพันธุ์ ระดับ อัศวิน สถานะ ไม่เป็นมิตร หมายเหตุ บุคคลนี้กลืนคริสตัลวิวัฒนาการกลายพันธุ์หลายชิ้น รูปแบบพลังงานไม่คงที่ มีคนกินคริสตัลกลายพันธุ์ไปก่อนเราแล้ว เรนพูดเบาๆ และผลก็คือ เขาไม่ได้เป็น คน อีกต่อไป ริกกล่าว เสียงขวานของนักล่าทมิฬขูดกับพื้น ราวกับลากความตายมาใกล้ ข้าได้กลายเป็นสิ่งเหนือกว่าสัตว์อสูร เหนือกว่าผู้วิวัฒนาการทุกคน เขากล่าวด้วยน้ำเสียงแหบแห้งแต่อัดแน่นไปด้วยพลังงานวิปริต และพวกเจ้าจะเป็นคริสตัลก้อนต่อไปที่ข้าจะกลืนลงไป ตอนที่ 43 ศึกกับนักล่าทมิฬ เสียงฝีเท้าหนักของนักล่าทมิฬกระแทกพื้นทุกย่างก้าว ดินสั่นสะเทือนแรงกดดันแผ่ซ่านรอบตัวคล้ายพายุความตายที่กำลังจะถาโถมเข้าใส่ แยกกัน เรนตะโกนก่อนจะพุ่งแยกตัวออกไปทางซ้าย ริกกระโจนไปอีกทางแทบจะพร้อมกัน พื้นใต้เท้าแตกระเบิดทันทีที่ขวานยักษ์ของนักล่าทมิฬฟาดลงจุดที่พวกเขาเพิ่งยืน ตึง แรงปะทะปล่อยแรงกระแทกออกไปรอบทิศเหมือนระเบิดพลัง มันเร็ว ริกสบถก่อนจะเบี่ยงตัวหลบคมขวานที่ตามมาอย่างฉับพลัน ร่างใหญ่ของศัตรูนั้นไม่น่าจะว่องไวได้ขนาดนี้ แต่เขากลับเคลื่อนที่ได้ราวกับเงา พลังจากคริสตัลกลายพันธุ์มันเปลี่ยนกฎการเคลื่อนไหวของร่างกายไปแล้ว เรนคิดในใจในมือของเขาดาบหินดำเงามืดสั่นเล็กน้อยราวกับสัมผัสได้ถึงพลังตรงหน้า ดวงตาของนักล่าทมิฬวาวโรจน์สีเหลืองเข้มจ้องประสานมาที่เรนอย่างบ้าคลั่ง แกมีกลิ่นของมัน คริสตัลกลายพันธุ์อีกก้อน เอามาให้ข้า เสียงคำรามดังก้องทันใดนั้นเปลวไฟสีน้ำเงินกับน้ำแข็งเจือจางพวยพุ่งจากขวาน กลายเป็นระลอกพลังที่วิ่งผ่านพื้นเหมือนพายุสองขั้วผลักเข้าหากัน ริกกระโจนเข้าไปในจังหวะนั้นขวานกระทิงเขาเหล็กของเขาปะทะกับขวานสองขั้วของศัตรู เสียงโลหะกระแทกกันสะเทือนสะท้านจนอากาศสั่นคลอน ฉันดึงความสนใจมันไว้ นายหาจังหวะ ริกร้องลั่น เรนไม่ได้ตอบแต่เขาเบี่ยงตัวไปรอบด้านแอบแฝงในเงาใช้ความเร็วและทิศทางให้เกิดประโยชน์สูงสุด ดาบเงามืดในมือเปล่งแสงดำวาวพุ่งเข้าแทงข้างลำตัวศัตรูอย่างแม่นยำ ชัวเลือดสีคล้ำพุ่งออกมานักล่าทมิฬคำรามด้วยความเจ็บแต่แทนที่จะอ่อนแรงเขากลับเหมือนบ้าคลั่งยิ่งขึ้น เจ้าพวกแมลงข้าจะฉีกพวกเจ้าเป็นชิ้นๆทันใดนั้นร่างของเขาก็ปลดพลังคล้ายเปลวคลื่นสีดำพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าสภาพร่างกายเริ่มบิดเบี้ยวแขนที่ถือขวานยืดยาวผิดธรรมชาติผิวหนังเริ่มแปรเปลี่ยนเป็นเกล็ดคล้ายโลหะผสานกระดูกความเป็นมนุษย์จางหาย มันกำลังกลายพันธุ์อีกขั้น ริกถอยหลังทันทีเรนกัดฟันแน่นเขาหยิบคริสตัลระดับสูงจากกระเป๋ากลืนมันเข้าไปทันทีโดยไม่ลังเล แจ้งเตือนระบบได้รับคะแนนระดับสูงบวก 0.7 คะแนนระดับสูง 6.0 ถึง 10 เขากำดาบแน่นขึ้นพลังงานไหลผ่านร่างเขาไม่สามารถถอยได้ไม่ในตอนนี้ นายไปขวาฉันซ้ายเรนพูดต่ำๆเราต้องตัดเส้นเลือดพลังของมันก่อนที่มันจะระเบิดพลังอีกขั้น ทั้งสองพุ่งเข้าใส่นักล่าทมิฬคำรามและฟาดขวานลงพื้นแต่คราวนี้เรนหลบขึ้นด้านบนพุ่งกระแทกใส่ศีรษะของมันจากมุมตาบอดส่วนริกกระแทกขวานของเขาเข้าใส่หัวเข่าข้างหนึ่ง เสียงกระดูกหักดังลั่นร่างยักษ์ทรุดลงหนึ่งข้างเรนไม่รอช้าฟาดดาบใส่จุดอ่อนของคอทันใดนั้นเสียงระบบก็ดังขึ้นในหัว แจ้งเตือนระบบ สังหาร นักล่าทมิฬ วิวัฒนาการกลายพันธุ์ระดับอัศวิน item drop คริสตัลระดับอัศวิน1เม็ด ขวานสองขั้วกลายพันธุ์ระดับอัศวินกลายพันธุ์ เศษชิ้นส่วนคริสตัลแปรผัน1ชิ้น ร่างของนักล่าทมิฬพังทลายลงกับพื้น ทิ้งไว้เพียงกลิ่นอายพลังงานแปรปรวนที่ยังคงวนเวียน เรนนั่งหอบขณะที่ริกทรุดลงข้างๆทั้งสองสบตากันก่อนจะหลุดหัวเราะออกมาอย่างเหนื่อยอ่อน ฉันคิดว่าเราจะไม่รอดแล้ว ริกพูดพลางหอบ ถ้าอีกฝ่ายกินคริสตัลไปอีกสักก้อนเดียว เราคงไม่รอดจริงๆ เรนกล่าวก่อนจะหยิบคริสตัลระดับอัศวินขึ้นมาในมือ เขาไม่กลืนมันทันทีแค่จ้องมันนิ่ง และคิดถึงสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้น การกลายพันธุ์มันคือพลัง หรือคำสาปตอนที่ 44 ความลับของกาลเวลา เรนยืนอยู่เหนือซากของนักล่าทมิฬ ดวงตาเรียบนิ่งจ้องมองไปยังดาบหมอกครามที่ปักอยู่กับพื้น มันแตกร้าวจนแทบใช้ไม่ได้อีกแล้ว เขาหยิบมันขึ้นมาอีกครั้งก่อนจะหรี่ตามาถึงจุดนี้ ก็หมดเวลาของเจ้าแล้วสินะ เสียงโลหะกระทบพื้นดังเบาๆดาบหมอกครามถูกวางลงอย่างนุ่มนวลกับพื้นหิน เรนหันหลังให้โดยมีดาบหินดำเงามืดกลายเป็นอาวุธหลักแทนแม้จะไม่ชอบพลังงานแปลกประหลาดของมันที่ยังสั่นไหวอยู่ตลอดเวลาในฝ่ามือ แต่เรนรู้ดี นี่คือของที่เขาต้องใช้ จนกว่าจะเจออาวุธที่ดีกว่า เขาหันไปมองริกที่นั่งพักหอบเหนื่อยอยู่ข้างๆ ริกขวานของนาย ใกล้พังแล้วใช่ไหม ริกพยักหน้า ใช่ อีกไม่กี่ครั้งก็คงแตก เรนหยิบขวานสองขั้วกลายพันธุ์ออกมายื่นให้ ใช้สิมันเหมาะกับนายมากกว่า ริกอึ้งไปเล็กน้อยก่อนจะรับมาด้วยมือที่เปื้อนเลือดและฝุ่น นายแน่ใจ แน่ใจ เรนตอบเรียบๆ อาวุธที่ฉันใช้ตอนนี้ ก็กลายพันธุ์เหมือนกันถึงจะไม่ชอบมันแต่ฉันต้องยอมรับว่าพลังมันน่ากลัว ขอบใจนะ ริกยิ้มมุมปากก่อนจะถือขวานใหม่ไว้ในมือ แค่จับก็รู้แล้ว มันแรงกว่าของเดิมเยอะ หลังจากพักหายใจไม่นานทั้งคู่เริ่มรื้อค้นซากของนักล่าทมิฬ พวกเขาพบกระเป๋าหนังเก่าๆที่แทบจะละลายจากพลังงานกลายพันธุ์ข้างในมีของบางอย่างที่คงสภาพอยู่ได้ หนึ่งในนั้นคือ บันทึกส่วนตัวเล่มหนึ่งที่ยังเปิดอ่านได้ เรนเปิดหน้าบันทึกอย่างระวังตัวหนังสือลายมือเขียนอย่างหยาบมีร่องรอยของน้ำและคราบเลือดเลอะเลือน แต่บางหน้าก็ยังชัดเจน แต่แล้วเรนก็ชะงัก วันที่2เดือน4ปี 1705 ดวงตาเขาหยุดนิ่ง 1705 ไม่ใช่ 2025 ริกขมวดคิ้ว หมายความว่าไง เรนหยิบกระดาษอีกแผ่นหนึ่งขึ้นอ่านตัวเลขซ้ำสองรอบเพื่อความแน่ใจ ก่อนจะพูดช้าๆ เขาเขียนไว้ว่านี่คือวันแรกที่เข้ามาในดินแดนวิวัฒนาการ ปี 1705 ถ้าเทียบกับเวลาจริงๆ ตอนนี้มันก็ผ่านมาแล้ว 320 ปีในโลกภายนอก ริกนิ่งไปหลายวินาที 320 ปีข้างนอก แต่นี่มันแปลว่าในดินแดนวิวัฒนาการ เวลาผ่านไปแล้ว 3,200 ปีที่นี่ เรนพูดแทบจะกระซิบ อากาศรอบข้างเย็นเยือกขึ้นมาโดยไม่มีสาเหตุ ทั้งคู่สบตากันโดยไม่ต้องพูดคำใด ถ้าอย่างนั้น สถานที่วิจัยร้าง ที่เราเจอในก่อนหน้านี้ ริกเริ่มพูดเสียงสั่น มันอยู่ที่นี่มาหลายพันปีแล้วจริงๆ และระบบวิวัฒนาการนี่ เรนพูดต่อ มันไม่ได้เพิ่งปรากฏขึ้นมาให้มนุษย์ใช้ แต่มันอาจอยู่กับมนุษย์มาเป็นร้อยร้อยปีแล้ว แค่เราไม่เคยรู้เท่านั้น ความคิดพวยพุ่งไปในหัวเรนไม่หยุด คำถามมากมายถาโถมเข้ามาราวกับคลื่น ใครสร้างระบบนี้ มันมีเป้าหมายอะไร ทำไมถึงเลือกมนุษย์ เขาเงียบไปครู่ใหญ่ก่อนจะส่ายหน้าเบาๆ ตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาจะหมกมุ่นกับคำถามพวกนี้ เรนพลิกหน้าบันทึกต่อมันมีบันทึกเรื่องราวมากมายของนักล่าทมิฬ การผจญภัย การต่อสู้การหลบหนีจนถึงจุดที่เขาเริ่มกลายพันธุ์เพราะคริสตัลผิดปกติ แต่นั่นไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุด เรนหยุดที่หน้าสุดท้ายของบันทึกที่เขาเขียนไว้ชัดเจนเกี่ยวกับระดับของมอนสเตอร์ในชั้นที่หนึ่ง ระดับพลังของมอนสเตอร์ในชั้นนี้เรียงจากต่ำไปสูงมีดังนี้ ระดับต่ำ ระดับกลาง ระดับสูง ระดับอัศวิน เริ่มมีปัญญาเล็กน้อย ระดับผู้บัญชาการมีปัญญาชัดเจนสามารถสั่งการจัดทัพ ระดับราชา ครอบครองพื้นที่ขนาดใหญ่สั่งการมอนสเตอร์ระดับผู้บัญชาการได้ ระดับจักรพรรดิมีมอนสเตอร์ระดับราชาเป็นผู้ใต้บังคับบัญชา อีกระดับหนึ่งที่ไม่ทราบข้อมูล ริกพ่นลมหายใจยาว นี่ขนาดเราเพิ่งชนะแค่มอนสเตอร์ระดับอัศวิน ยังมีระดับผู้บัญชาการราชาจักรพรรดิและอีกระดับที่เราไม่รู้ เรนพูดช้าๆ ทั้งคู่ยิ้มแห้งเหมือนกันโดยไม่ได้นัดหมาย พวกเขามองหน้ากันด้วยแววตาที่ปะปนทั้งความเหนื่อยล้า ความรู้สึกเล็กจ้อย แต่ในขณะเดียวกันก็มีความตื่นเต้นแฝงอยู่ลึกๆ ยังอีกไกลกว่าจะขึ้นชั้นสองได้ ริกพูดเสียงเบา ใช่ แต่ยิ่งไกลยิ่งน่าค้นหา เรนยิ้มบางๆก่อนจะหันหลังให้ซากศพ เขามองไปยังเส้นทางเบื้องหน้าที่ทอดยาวเข้าไปในความมืด ไปกันต่อเถอะ ยังมีศัตรูที่แข็งแกร่งกว่ารอเราอยู่มากมาย ในชั้นที่หนึ่งนี้ ตอนที่ 45 เส้นทางแห่งการล่า เสียงฝีเท้าหนักแน่นสองคู่กระทบกับพื้นหินแข็งของดินแดนวิวัฒนาการ บางครั้งก็ผ่านโขดหินดำบางคราก็ลัดเลาะเข้าไปในซากปรักหักพังโบราณที่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางหมอกจางๆ เรนเดินนำอย่างเงียบงันสายตากวาดมองทุกมุมด้วยความระมัดระวัง มือขวาจับดาบหินดำเงามืดกลายพันแน่น แม้จะรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนแปลกประหลาดจากอาวุธ แต่เขาก็ชินกับมันมากขึ้นเรื่อยๆ ริกเดินตามข้างหลังมือถือขวานสองขั้วกลายพันธุ์สภาพแข็งแรงสมบูรณ์พลังกดดันแผ่กระจายออกมาจากใบขวานตลอดเวลา อีกกี่ตัวกันนะ ริกพึมพำเบาๆขณะกวาดสายตามองรอบตัว ไม่นับ เรนตอบเรียบๆ แค่คาไปเรื่อยๆจนกว่าคะแนนจะเต็ม เสียงคำรามดังขึ้นข้างหน้าตามด้วยเสียงกระแทกของหินกับโลหะ เรนหยุดฝีเท้าทันทีกางแขนออกเล็กน้อยเป็นสัญญาณให้ริกหยุดตาม มาอีกตัวแล้ว ร่างขนาดมหึมาของหมีกระดูกเพลิงระดับสูงปรากฏจากมุมหนึ่งของซากปรักหักพัง มันสูงเกือบ 5 เมตรกรงเล็บเหมือนเขี้ยวโลหะและดวงตาสีแดงที่เหมือนลุกไหม้อยู่ตลอดเวลา แต่สายตาของเรนไม่หวั่นแม้แต่น้อย จัดการให้เร็วที่สุด เขากระซิบก่อนจะพุ่งออกไปด้วยความเร็วราวสายฟ้า ศัตรูคำรามและเนื้อมือฟาดใส่ด้วยแรงมหาศาล เรนหมุนตัวหลบอย่างแม่นยำก่อนจะฟันเฉียงเข้าที่แขนขวาของมัน แสงสีดำพุ่งวาบพร้อมเสียงโลหะปะทะเนื้อกระดูกดังสะท้อน ริกกระโดดเสริมเข้าด้านหลังขวานสองขั้วฟาดใส่กลางหลังของหมีกระดูกเพลิงจนมันทรุดลงกึก ตอนนี้แหละ เรนคำรามเสียงต่ำก่อนจะเสียบดาบเงามืดเข้ากลางหน้าผากของมันอย่างแม่นยำ พลังมืดกระจายออกจนศัตรูดิ้นทุรนทุรายอยู่ไม่ถึง3 วินาที ร่างมหึมาก็ทรุดลงกับพื้นอย่างสิ้นฤทธิ์ แจ้งเตือนระบบ สังหาร หมีกระดูกเพลิง ระดับสูง คะแนนวิวัฒนาการระดับสูง บวก 1.1 ผ่านวันแล้ววันเล่าเรนกับริกเดินทางลึกเข้าไปในเขตอันตรายของชั้นที่หนึ่งมากขึ้นเรื่อยๆ พวกเขาพบมอนสเตอร์ระดับสูงหลายสายพันธุ์ ไม่ว่าจะเป็นแมงมุมหนามอเวจี งูเงาพิษ วานอนเขี้ยวเพลิง หรือแม้แต่อสูรปีกเงาที่เคลื่อนไหวเร็วและโจมตีเป็นกลุ่ม ทุกการต่อสู้ทำให้พวกเขาชำนาญมากขึ้น ความเร็วความแม่นยำและความประสานกลายเป็นธรรมชาติของทั้งสอง ริกกลายเป็นเหมือนกำแพงเหล็กเขาเข้าโจมตีจากแนวหน้าเสมอปะทะพุ่งชนต้านทานแรงกระแทกและเปิดช่องให้เรน ส่วนเรน เขาเป็นเหมือนเงาที่สังหาร พุ่งเฉือนจุดตายของมอนสเตอร์ทุกตัวอย่างแม่นยำ การใช้ดาบเงามืดแม้จะรู้สึกเหมือนควบคุมสัตว์ป่าดุร้าย แต่ยิ่งใช้ เขายิ่งคุ้นมือ แจ้งเตือนระบบ สังหาร วานอนเขี้ยวเพลิง ระดับสูง คะแนนวิวัฒนาการระดับสูง บวก 1.0 แจ้งเตือนระบบ สังหาร งูเงาพิษ ระดับสูง คะแนนวิวัฒนาการระดับสูง บวก 1.2 แจ้งเตือนระบบ สังหาร อสูรปีกเงา ระดับสูง คะแนนวิวัฒนาการระดับสูง บวก 1.3 จนกระทั่งเวลาผ่านไปอีกไม่กี่วัน หลังจากผ่านการต่อสู้มามากมายทั้งเรนและริกก็หยุดยืนอยู่กลางเนินเขาหินสายลมแรงที่มองเห็นทุ่งหญ้าสีดำเบื้องล่าง เสียงแจ้งเตือนดังขึ้นพร้อมกันในหัวของทั้งสองคน แจ้งเตือนระบบ ผู้วิวัฒนาการ เรน คะแนนวิวัฒนาการระดับสูง 10-10 เลื่อนระดับชั้นได้ แจ้งเตือนระบบ ผู้วิวัฒนาการ ริก คะแนนวิวัฒนาการระดับสูง 10-10 เลื่อนระดับชั้นได้ ในที่สุดก็เต็มแล้ว ริกพูดขณะนั่งลงบนโขดหินหอบเบาๆ เรนยกดาบวางพาดบ่าพร้อมถอนหายใจ แต่ไม่มีไอเทมหายากเลยสักชิ้น แค่พวกมันไม่ drop แต่ก็แข็งแกร่งพอจะฆ่าคนธรรมดาเป็นฝูงแล้ว ริกหัวเราะเบาๆ เรนมองเส้นทางข้างหน้าเงียบๆแววตาเขาแน่นิ่งแต่ลึกลงไปกลับลุกวาบด้วยความคาดหวัง ตอนนี้สิ่งที่เหลืออยู่คือมอนสเตอร์ระดับผู้บัญชาการ ไม่อยากจะนึกเลยว่าจะหนักแค่ไหน ริกพูดขณะยืดแขน ก็ไม่จำเป็นต้องสู้ตรงๆเสมอไป เรนพูดพลางยิ้มเย็น แต่ถ้าจำเป็น ฉันก็พร้อม เขาเปิดหน้าต่างสถานะขึ้นดูอย่างละเอียดอีกครั้ง สถานะผู้วิวัฒนาการ เรน ระดับวิวัฒนาการ 1 คะแนนระดับต่ำ 10 คะแนนระดับกลาง 10 คะแนนระดับสูง 10 เลื่อนระดับชั้นได้ คะแนนวิวัฒนาการระดับอัศวิน 3.5 ถึง 10 ความแข็งแกร่ง 35.5 สกิล ไม่มี อุปกรณ์ ดาบหินดำเงามืด ระดับอัศวินกลายพันธุ์ ผ้าคลุมเงาหิน ระดับอัศวิน ชุดเกราะคริสตัลแดง ระดับสูง มีดเขี้ยวแมวเงา ระดับต่ำ กรงเล็บหมาป่าหมอก ระดับกลาง ระดับสูงก็แค่จุดเริ่มต้น เขาคิดขณะมองไปยังขอบฟ้าไกลลิบ